โอเค คือตอนนี้กูจะรอให้แบตมันครบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะตอนนี้เหลือแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่กำลังชาร์จอยู่ แล้วก็จะสงสัยว่ามันไม่มีเสียงอะไรเพราะพอไปแล้ว ส่วนแม่ยังอยู่ด้านนอก โอเค คือตอนนี้อ่ะไม่มีอะไรทำแล้ว นอกจากรอแบตไม่ครบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมาอัดต่อแล้ว กูก็เลยจะมาพูดถึงคลิปที่กูอัดไปเมื่อกี้ ที่จริงแล้วกูส่งไปแล้วนะ แต่ดูสิ่งที่มันตอบแทนกู ไม่สามารถส่งได้ ซึ่งกูงงเลย มันส่งไม่ได้หมายความว่าไงวะ คลิปมันยาว สิบห้า นาที มันก็ไม่ได้เยอะนะ อืม เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ
เดี๋ยวตัด เดี๋ยวตัด เดี๋ยวตัดไปตรงจุดที่
คือกูเล่นจนเหลือไม่กี่เลเวลก็ครบแล้ว
นี่คือเสียงจริงนะ นี่ นี่คือเสียงจริงนะ ไม่ได้เสียงตัดต่อ
เกือบจะครบหนึ่งร้อยแล้ว เหลืออยู่แค่
อาจจะกี่นาทีแล้ววะ
สองตัวใกล้ครบหนึ่งร้อยแล้ว
โอเคจะอัด
ส่วนไอ้ตัวที่มาครบก็น่าจะสองตัวเนี่ย
จะตัด เดี๋ยวจะขอตัดไปจุดที่เพิ่งเริ่มเกมแล้วกัน
แต่จะไม่ปูคิดเนี่ย
นี่ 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 นี่
กูดาวศูนย์จุดแปด
โอเค
วิ
โอเค ตัดไปที่เริ่มเกมละ
ติดสถานะเลือดไหลตอนตี
ดูไป ดูไปเลย ดู ดูดู ดูมัน
โอ้ใช่กูเล่นเป็น skin เอ็ม เอ ซึ่งมาจากมาริโอ เอ็ม เอ ไม่รู้สิ มาจากไหนก็ไม่รู้ แต่เพิ่งเข้า skin มาใหม่ ซึ่งทุกคนอาจจะเห็นมันลื่นมาก เพราะกูไปเล่นเครื่องแม่ แฮ่แฮ่เพื่อนกูแม่โคตรแหลกเลย แต่แม่เล่นอยู่ ซึ่งจะรู้ไหมว่าแม่เล่นอะไร ที่ภาษาโอเค ว้าว เอาเอาโว้ยช่างแม่งอะโอเค
ดูไป
ซึ่งคนที่มันเล่น มันเล่นชนะ มันเกือบหลายรอบเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่เท่ากูหรอก เล่นชนะมาแปดร้อย แปดร้อย เออ แปดร้อยเท่าไหร่แปดร้อย แปดร้อยยี่สิบเก้า น่าจะใช่ไหม เล่นตัวที่มันถนัดถนัด ก็น่าจะเจสันก็ปูคิดแหละ แต่จะเป็นปูคิดเนี่ยน่ารำคาญสุดละ แม่ง skill สปีดโอไว้พุ่งมาตอนไหนก็ไม่รู้ด้วย แม่งพุ่งไฟมีมาเลย ซึ่งตอนนี้น่าจะอัพคลิปไปได้สักพักหนึ่งแล้ว เวลาก็ลดด้วยนะ เดี๋ยวทำแค่นี้ก่อน จะไปดูหน่อย เอานั่นไง ฮัลโหลภูคิด ทำอะไรอยู่เนี่ย โอเค จะพิมพ์ให้ใส่มันเลย
โอเค กูจะบอกนะ เพลงภูคิดเป็นเพลงอะไรที่มันบวกแบงเกอร์ไปด้วย เพราะภูคิดมันยังไม่รู้ว่ามันฆ่าคนอยู่ แล้วก็มันคิดว่าไอ้คนที่มันตายไปมันนอนหลับอยู่ อันนี้พูดจริงเลย ไปดูต่อเลย เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย โอเค
อ้าว
เวลา
ไม่มีประเด็น ด้วย โอเคแต่ทำเฟซช่วยพ่อมันแล้วกัน พ่อมันสอนลูกให้มันเป็นเด็ก
มึงจะมึงจะเห็นว่าฝีมือการทำเฟซกูมันจะตกหน่อยหนึ่งเพราะกูทำ กู อัพคลิปอยู่อะแม่งคือมันจะแหละๆเว้ยคืออัดวิดีโอปุ๊บมันจะแหละๆหน่อยนึงอะ มันก็เลยจะแปลกๆหน่อยเดี๋ยวกูข้ามไปตรงที่ปูกิมันไม่ฆ่าใครนะ เดี๋ยวกูข้ามมาประมาณนี้ก่อน
เจนาผู้
นะครับมาเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามมาแป๊บโอเค
เสียนะ ใครเนี่ย
ข้ามมาแล้วโอเคกูข้ามมาแล้วมึงฟังไปเลยเพราะกูจะไม่พูดเลยให้มึงดูเลยว่า ไอคนที่มันเล่นในคอมอะมันเล่นโหดขนาดไหน เปิดเลย
เล่นในคอมเล่นมาสองวันชนะสามร้อย กับฆาตกรห้าสิบแปดน้อยจังวะ เล่นมาเจสันแวนิตี้เหรอ โอเคได้ฟังเพลงนั้นแน่นอนเลยชัวร์เลย ซึ่งจะเห็นว่ากูไม่ยอมแตะด้านบนเลยไปดูแบตเปอร์เซ็นต์เหตุผลไง
โอเคอันนี้คือ กูยังคิดว่าถ้าเกิดกูแตะน้ำบนปุ๊บมันจะปิด มันจะหยุดการอัดคลิปเลย นั่นคือสิ่งที่กูไม่รู้แต่พอกูมารู้ปุ๊บคือกูโง่เลยกูเพิ่งมารู้อ่ะไอสัตว์แล้วแบตกูไม่ขึ้นหมายความว่าไงวะ ช่างเถอะไปดูต่อเลย ไปดูต่อเลย
ไงเว้ยเขามันจะ
ขอข้ามไปจุดที่นี่
เอ่อไอทางด้านเอ่อซ้ายอะหรือขวาก็ไม่รู้เพราะกูไม่เก่งเรื่องถนัดข้างซ้ายหรือข้างขวา เพลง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  โอ้ใช่ก็ลืมบอกไปมันจะมีเพลงด้วยขึ้นมาด้วยคืออย่างน้อยมันก็ไม่ได้แบบเงียบๆให้เราแบบ ได้ยินแต่เสียงเพลง ช้าด้วย แต่คือ แต่มันก็ขนลุกอยู่ดีเว้ย ทำเสร็จไปแค่หนึ่งแล้ว โอเคก็น่าจะรู้แล้วทำไมมันตาย ดูด้านบน มันใกล้จะทำเสร็จแต่มันโดนเจสันพุ่งเข้ามากระซวกตูดมึงนี่นะ ไม่น่าสงสารว่าโดนกระซวกตูดก่อนก็ทำเสร็จ โอเคมีสองคนขึ้นด้านบนอย่างน้อยก็ไม่ใช่เจสันร่าง skin ยูไนตี้นะ
อ่ากูจะขอตัดไปที่ตอนที่กูได้เป็นนะแล้วมึงก็จะได้ยินกูพูดว่ากูกูมืดกูมืดเพราะกูยังไม่รู้ว่ากูสามารถปรับให้มันแสงสว่างได้เดี๋ยวกูตัดไปตอนกูเป็นฆาตกรเลย
เวลาก็เหลือแค่ขออย่ามาแต่กูจะไม่ ไปฆาตกรต่อ
โอเค โอเคกูตัดมาที่นี่แล้วมึงดูไปเลย
ห้าสิบห้าสิบ กูไม่ก็ ไอ้นี่ ซึ่งเป็นผู้คิดบาคันซึ่งมันรู้ความจริงว่ามันฆ่าคนไม่ใช่การละเล่นเพื่อเลยบาคันเสียสติ ซึ่งขอเล่นเป็นเจสันหน่อยจ้าแล้วก็เล่น แล้วกูเล่นตัวที่กูชอบดีกว่า ตัวที่กูชอบจอห์นโดสิครับจะไปรอที่อะไรล่ะ จอห์นโด skin yourself ซึ่ง skin ราคาโคตรสองหมื่นมึงเชื่อกูเถอะราคาสองหมื่นซึ่งกูเก็บทั้งวันอะแล้วกูเห็นเหี้ยอะไรไม่รู้เลยปะซูมันทำอะไรอะโอเค ได้เล่นแล้วเว้ย skin skin yourself skin ตัวเอง โอ้ด่านนี้เหี้ยสุดมองอะไรไม่เห็นเลย เปิดเรดาร์ไม่เลยกูได้มองเห็นแค่ชัดเจน โอเคเห็นละมีใครทางเฟซอยู่นะจ๊ะโดนเว้ยได้ไงเปลี่ยนเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เว้ยโอ้ยกูมองอะไรไม่เห็นเลย โอเคกูเห็นละโอ้ยกูมองอะไรไม่เห็นเว้ยเข้าใจไหมเนี่ยกูมองอะไรไม่เห็นเลยเพราะกูมืด
อย่าโทษกูนะ กูแค่โง่เองมึงอย่าโทษกู กูโง่ เข้าใจไหมกูโง่ อย่าโทษกูล่ะ
มืดกูมืดเว้ย กูไปปรับแสงก็ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวกูคายตัวอีเลียดแป๊บอีเลียดเลือดโคตรน้อยเลยร้อยโดนแตะแน่แตะแน่
ไม่รู้กูพูดได้ไงวะ อีเลียดเลือดน้อย จริงๆนะอีเลียดเหลือ อีเลียดอ๋อเอ้ยไอคนส่งพิซซ่ามันเลือดแค่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่กูไม่ตีว่าวเพราะเหตุผลง่ายๆเว้ย เดี๋ยวกูไปดู กูไม่รู้วิธีการปรับแสง กูยังไม่รู้เลยว่ากูสามารถปรับแสงได้ มันก็เลยเป็นสภาพนี้เลย เดี๋ยวกูตัดไปตอนที่กูสามารถฆ่าอีเลียดได้เลยแล้วกัน เดี๋ยวขอตัดแป๊บ
จะเล่น
แป๊บแป๊บขอตัดช้าอย่างวะ
มีแจมด้วยวะเปิดแสงแม่งเลยดีกว่าอย่างน้อยจะได้รู้ทูไทม์ทูไทม์จะเล่นทูไทม์ก็ได้วะความเพลงไปยาวๆอ่ะเดี๋ยวเราทำให้เลือดลดเกือบหมดก่อนแล้วกันแตะหนึ่งแตะหนึ่งแน่ไอ้เหี้ยทูไทม์เนี่ยตายสองครั้งอ่ะตายไม่โดนอยู่ไหนวะเดินได้ก็ได้วะเขาเห็นละแล้วกูมองอะไรไม่เห็นแล้วก็มืดด้วยขึ้นมาดิเอาไม่ขึ้นเหรอไม่ขึ้นก็เสร็จกูอ่า yes baby do โอเค
มันจะสังเกตว่าเวลาเหลือแค่สองนาทีเพราะกูแม่งเอ่อเหมือนเดิมเลย กูจะไม่พูดซ้ำนะ ไปดูต่อเลย
วางกับดักมันติดทั้งความช้าแล้วก็แสงออร่าด้วยซึ่งดีอยู่เดี๋ยวตรวจดูแป๊บมันอยู่ไหนวะโอ้โหอยู่ด้านหลังหมดเลยมันอยู่ด้านหลังเกือบหมดเลยเหรอโอเคกลับมาไปด้านหลังแล้วกันกูเห็นละกูเห็นละกูเห็นละเออกูเห็นเฮียอะไรด้านหลังด้วยกูเห็นเฮียอะไรด้านหลังด้วยไม่โดนฝีมืออาจจะตกหน่อยนึง เพราะมันเป็นมุมมืดเว้ย มองอะไรไม่เห็นเรียบร้อยถอยใครโดนใครโดนใครโดน โดนไหม เกมก็มืดเนาะ เกมกูก็มืดเกมกูก็มืด ตายยัง เฮ้ยอีโรมันนี่ โอเค ด้านหลัง กูเห็นอะไรดูด้านหลัง
เฮ้ยกูจะพูดนะไอ้ skin แชท skin ตัวดำน่ะเป็น skin ที่กูเกลียดสุดเพราะมันตัวดำไง มึงไปดูเลยว่าทำไมกูเกลียดมัน
ไปเปิดเรดาร์ก่อน โอ้เอ๊ะไม่เห็นที่อะไรไปปะ โดนไหมเนี่ย โอ้ย ยิ่งเป็นมุมมืดกูยิ่งเกลียดโอ้ยกูติดอะไรมั่งเนี่ย โอ้ย กูเกลียด กูเกลียดการที่กูไม่สามารถไปปรับได้ โอ้ยเอา ตัวจริงไหมเนี่ย ตัวตัวก่อน ด้านบน
โอเคพอแค่นี้ก่อนเพราะคลิปมันยาวแล้ว
ด้านบนสองคน ด้านบนสองคน
พอแค่นี้ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปมันยาวเดี๋ยวมันลงไม่ได้โอเคแค่นี้นะ